สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ วันนี้ก็เลิกงามยามดีนะคะ เราจะพาทองคำออกเดินนะคะ วันนี้วันดีค่ะ คำคูณเด้อทองเอ้ย คำคูณเด้อละ เออโอ้สวย โอ้ อ่าอันนี้ให้พ่อพาเดินนะคะ อ่า โอ้ดูไม่ใหญ่ไปจับเขาอีก อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อาจิครั้งฮะกำลังบุญละโหดเด้เนื้อบอดี้การ์ดเฮ้ยเดินอย่างนี้นะ อ่ะ
แล้วคือแกนอะไรอยู่เนี่ย
มันหุ
คือแกนอะไรอยู่เนี่ย
โอเค เออเดี๋ยวให้ทองคำเดินไปก่อนนะคะ
โอ้ช้างน้อยน่ารักครับช้างน้อยน่ารัก
ข้างน้อยน่ารักนะคะ
ดูข้างหลังนี่เหมือนกับ
บุญหลงมานี่บุญหลง
เยอะเยอะ
อ่ะอ่ะนะ อันเดยวป้ามกันจะไม่แอะจอดรถย่วงไหมเลย นี่ก็
เฮ้อเฮ้อเฮ้อมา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 
คุณปูนะคะคุณปูอเล็กน้องปาล์มอาหมายนะคะ
ครับผม
อ่าอยู่เป็นเพื่อนลังไปก่อนนะคะอยู่
ดูห่าง
ลังฉาก
ๆดูห่างๆนะครับ
แม่ปั๊บ
อืม
เดี๋ยวลุงเรียนจะพาออกเดินสักหนึ่งรอบบริเวณบ้านยี่สิบหลังนี่แหละค่ะแม่แม่
กี่ครั้ง
เนอะ
เออเดินอยากเดินเนาะ
ไปเดือนเป็นเดือน
อยู่ในหลักนานแล้วก็อยากเดิน
ขาเลย
อยู่ในหลักหลายเดือนแล้วอยากเดินมาก
ไปแล้วครับ
โอ้โหเดินเร็วมาก
ตรงนี้โอเคเลย
ท่านพูด
<laughs>
เนาะเขามาท่านพูด
โอ้โหโห
ความพูดมอหนึ่ง
กระบอกกระบอก อ่านู่นค่ะทองคำไปถึงนู่นแล้วค่ะ องคลักษ์นอก เออดีแม่แม่นะคะ ไปคุณค่ะทองคำไปหมดคุณแล้วนะคะ นี่เราก็
ไปแล้วครับ
งวดนี้
ขนาดเดินห่างๆยัง
บรรยากาศให้ชมนะ
มีอาการเสียวนะครับ
เพราะว่า
เทียบไม่ก่อน
ได้ไร ถ้าเวลาเดินออกจากบ้านในสัญญาก็คงจะตื้อๆเหมือนกัน
มันแน่บ่
อ๋อดู
บาโดไอโด
เดินห่างๆยังมีอาการเสียว
เก้าพันเจ็ด
มีระแวงหลังนะคะมองเดินไปก็ระแวงหลัง
นี่จอบิ๊กซูก็รอ ลาโดยเลยลุง อ่า เดือนก็ เอากล้วยครับไปป้อน อืม
เนี่ยมันจะไปเงี้ยป้า
อืม คล้ายๆคำเซนเหรอ เหาะอาขี้เหรอ
ติดเงา
อืมไปจริงๆนะขี้ฮะ ไอบีจะลดคือจังอ่ะคำดี มีรถมาด้วย มาดูทองคำจะมีอะไร
ทำตาเพิ่นล่ะ
มีรถมา มีการบาดเสียวไหม หลีตามหลีตาม
เดี๋ยวพี่น้องนี่เขาเต้เลยเลย
ใหญ่กว่าวานิดนึง
ใหญ่กว่าวัน
<laughs>
คือบอกว่าสงสัยเป็นพี่น้องกันไทยเกียรติ
ครับดู
วันนี้ ให้ตัดสุดเลยเลย
นะ งั้นไปไปจูให้ไปแต่ตันก็เลยไปแต่ตันฮะไปจีไอ้ต้องกดพลงกูนะวิไปโอ้สำเนียงไม่กระดกเลย
โอ้ แรกๆ ไม่ระแวงค่ะมองซ้ายมองขวา
ตอน
ดูค่ะ
ตอนแก ตันกัวตอนแก
อ่าจุดละ
ไปจุดไหนเนี่ยดู ไปจุดเลย เออ อ่ะ กันนากันนัวแต่ก็มาประดมอันนี้กูอาจจะ
อ่า ดูลากเฟียวบางเลยนะคะ
อันนี้เท่แต่เท่เท่
นี่ครับ
ตกมันกี่เดือน
สองเดือนยี่สิบวัน
สองเดือนยี่สิบวัน สองเดือนยี่สิบวันโอ้เลขออกสองศูนย์หนึ่งแล้ว
มาทองคำ อืม
ตกมันแป๊บเดียวหางกุด
ถ้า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 ตกมันออกเดิน
หางกุดเลย
<laughs>
ตกมันหางกุดเลย
เออ
หางกุดลุดหนีลุดสิน
อ่าแต่งายาวขึ้นเร็วมากเลย
อ่า ครับ ตัวผอมลงเยอะเลยครับ น้ำมันออก
เราก็เลยคิดเลยอยู่ไหน
ฮะ
เราก็คิดเลยอยู่ไหน
เออตอนก่อนตกมันเนี่ยกระดุลเนาะต่ำๆเนาะเนี่ยค่ะช้างพอตกมัน ก็จะประมาณนี้ค่ะ
รีดน้ำมันออกหมดแล้ว
คือรีดน้ำมันในตัวออกหมดแล้วช่วงตกมันนี่บางเชือกก็คือ
เนี่ยองครักษ์กาหลงอ่ะ
จะไม่ค่อยกินอาหารเนี่ยองครักษ์นะจะไม่ค่อยกินอาหาร
ทองคำก็ เดินอ้อมบ้านยี่สิบหลังนะคะ หลังจากที่เดินไปถึงปากทางเข้าหมู่บ้านยี่สิบหลัง ก็จะเดินอยู่ห่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปใกล้กลัวทองคำระแวง
โอ้ ยาจะได้คือ พลังเลย มาแล้ว มานี่มานี่อย่าไปหาเรื่องเขา
เดินมาแล้วนะคะ ทองคำ
โอ้เหน็บต้นอะไรมา
ต้นไทรหรือเปล่านะคะ
ต้นไทรมา
ได้ต้นไทรมาเหน็บ
อ่ากินไปด้วยอย่างสบายใจระแวงอันนี้ระแวงใครสอนได้ไหม
ใช่เราเป็นเขาคนเดิน
อ๋อระแวงด้านหลังนู่น
ระแวงด้านหลัง
เพราะว่าระแวงเดินไปอยู่ข้างหน้า
หางก็เริ่มจะ
ต้องระยะห่าง
หางเริ่มไม่ชี้นะคะหางเริ่มปกติ ออกเดินวันแรกก็มีระแวงนะคะ เพราะว่าสามเดือนนะคะ ไม่ได้ออกเดิน แล้วก็หายตกมันด้วยนะคะ ก็มีระแวงบ้างนะคะ เป็นเด็กดีนะทองคำ <laughs> หุ่นเพรียวมากเลยค่ะทองคำ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะก็ จะให้มาอาบน้ำอยู่ที่ต้นไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าให้มาอาบที่เสาปูนก่อนก็ทองคำจะถูตัวแรง อ่ะถูเร็วทองคำสามเดือนแล้วไม่ได้อาบน้ำ เรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> อาบน้ำไว้ทีหลัง
หลังจากจังหวะจะอ่อน
จ้าอ้อข้าง
หลังจากหายตกมันนี่
อ่า กินดีมาก
เก่งมากนะคะ
กินดีมากค่ะทองคำหลังจากหายตกมัน
กินเก่งกิน
แต่ตอนตกมันนี่คือกินพอแต่อยู่ได้นะคะ ค่ะก็ตอนนี้ก็ทองคำ อ่ามาอยู่ที่โรงช้างแล้วนะคะหลังจากอาบน้ำเสร็จ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ ไม่ได้ออกเดินนานเหนื่อยไหม
โอ้มีมีเพลียนะครับผมเนาะ
มีเพลีย
ถ้าเดินนานก็เดินก็ไกลพอสมควรเนาะ พอวันนี้ก็มีระเวงบ้างครับผมเพราะว่ามีอะไรเนาะถือ ไม้เย่ไข่มดแดงนะครับผม
ก็เดี๋ยวเขาเล่นอ่าพูดให้ฟังหน่อย ต้องให้ทองคำเดิน อ่า
ไกลๆครับผมเพราะว่า
ไกลๆผู้คุมหน่อยนะคะเพราะว่า
ถ้ามี
ถ้าถ้าเดินใกล้ทองคำจะระแวงใช่ไหม
ครับว่ามีมีอะไรมีมีไม้เย่ไข่มดแดงเยอะเขาเขาเขากลัวนะครับผมเนาะ ก็เลยพาเดินไกลๆหน่อย
อ๋อแต่ปกติช้างถ้าหายตกมันใหม่ๆนี่ต้องแบบว่า อ่าต้องมีผู้คุมช่วย
ครับอยู่ใกล้ๆเนาะ
ใกล้ๆ
แต่นี่ถ้าเห็นไม้เย่ไข่มดแดงเขาเขาระแวงเขากลัวครับ ต้องทำ แต่ละเชือกมันไม่เหมือนกันเนาะครับผมเนาะ
ช้างแต่ละเชือกก็ไม่เหมือนกันอย่างอย่างทองคำคอนเลนเขารู้ค่ะว่าถ้าอ่ามีคนมาคุมเยอะๆนี่ทองคำจะระแวงนะคะ
ความมี
ค่ะ
ไอ้ไข่มดแดงก็กลัวไม้เย่ไข่มดแดงครับ
ก็ อาบน้ำก็ไม่ค่อยจะขัดเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ตอนแรกว่าจะให้อาบที่เสาก่อนนะคะ แต่ว่ากลัวเขาจะแบบว่าขัดแรงนะคะ กลัวจะถลอก ก็เลยให้ไปอาบที่ต้นไม้ก่อนแล้วค่อยมาอาบที่เสานะคะที่เสา
ก็เลยอาบสองสองที่เนาะทั้งต้นไม้แล้วก็ทั้งเสานะครับผม
โอ้ยืนหลับเลย
นี่ก็มีเพลียเนาะนานๆออกเดินครับผม
เพลียเลย
สามเดือนเนาะครับ คือเพลียยังคือคือร่างกายยังไม่ ตอบสนองยังไม่เต็มที่นะครับผมเนาะ
อ่า ต้องค่อยๆอ่า ปรับ
จูนจูนกันครับ
จูน
คนจูนไปเรื่อย จากวันนี้เดินเท่านี้พรุ่งนี้ก็เดินวันเยอะไกลกว่านี้นะครับผมให้เขาชินเนาะ อยู่เรามาเดินไกลๆลืมได้เนาะเพราะว่าร่างกายเขายังอ่า
เขารีดน้ำมันออก
นี่มันอายุเขายัง
ยังเพลีย
ยังฟรีครับผม ตอนนี้ก็คือต้องการไหนเนาะพลังงานนะครับผมเนาะ
อ่า อ่าพักผ่อนก่อน
แต่ก็ แต่ก็ถือว่าดีครับผม
ดีมากเลยนะคะ
ผ่านไปด้วยดีครับผม
ผ่านไปด้วยดีนะคะแม่แม่
ไม่มีระทึกไม่มีระทักนะครับผม เอฟ ซี ครับผมเนาะ
แต่ระทึกก็ระทึกที่ว่าเอาไปเดินคนเดียวนี่แหละ <laughs> ผู้คุมอยู่ไกล <laughs> เอ้าอะไรครับทองคำ
โถยแล้วโถอะไรเมื่อกี้ยังยืนตรงหลับอยู่เลย
เมื่อกี้ยังยืนหลับอยู่เลย
ไม่เห็นแม่มาโถเลยโถเลยเอฟซีโอนเอฟซีแล้ว
อ่า
โอนอะไรอีกยังไม่ได้ตัดยาเลย
<laughs> ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย
ฮะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณไปยังพี่น้องควานช้างครับผมที่มาร่วมด้วยช่วยกันนี่ครับผม
อ่า
อ่าอย่างเช่นคุณตาเนาะ ควานเล็กแล้วก็ควานไม้ควานเป็นโป๊ะควานปาล์มนะครับผม
อ่าอาไม้ก็มามาหลังนะคะ เพราะว่าอาไม้ติดงานอ่าที่บ้านนิชาดาก็เลยมาช่วยอยู่นะคะมา
ครับผม มามาใช้ครับมามาช้าแต่ถือว่ามาครับผมเนาะ
มาค่ะอาไม้มาอยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด
อ๋อ
ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรียกสวัสดีครับโอนเนี่ยสวยเลยยกมือด้วยครับสวยเลยสวย ครับสวย สวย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  สวยอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับผม